สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกแล้วกับท่องให้ท่านสนแนลวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปร่อนคําหรือว่าไปบ้านคำนะไปขุดคําอยู่ที่ศพบ,บัวเราอันนี้ก็คือแม่น้ํามากนะอยู่ที่บ้านทศีสายแดนบ้านทศีกับบ้านวังไห้ติโตกันนะจะมาล่าทรัพย์สมบัตินั่นก็คือทองคําลองไปลุ้นไปเชียร์กัน,กนว่าได้น้อยหรือได้หลายสั่นใดนะคุณละถ้าฮอดไทยให้เบิงอีกหอบหนึ่งโอเคไปกันเลย กดเอาน้ำพลานหินน้ำนี้โอ้ยเปยอดได้คำน้ครับเบิ <c oughs> ่งวิธีการบางเนาะเชือเอือเอโอ้แต่ขิดหนข้างหน่าลุกน <c oughs> ่งยเดาะยัหายอยงนนั่นไห เราเรียนคิวเลยสลับน้เอ,อมาฮอนกทำอันนี้ก็คือฟากน้ำเลาวฟักน้ำเลาเออทางฟักงเนยก็คือน้ำหมากนะน้ำหมากอันนี้น้ำเหลามาลุ้นนำกันเลยมาจีด้เอาเนาะ ก้อนคำบางคำภาษาลาวกับพุทเอานี่แหละตะฟังนี่แหละรว่ามีคำไหลมาลองมาลุ้นกันเลยชคปีใดหรือป่ได้รนี้เรา้นานี่้อง้า้ <laughs> mưa bà đi đây mít nhờ như là mít nhảy đây mít nhảy mà bơm mình cần được mới đi hiện bỏ ô bỏ hiện lời bơm bơm bò hiện เท่ๆเนาะในไทยนึงโอน่อยพุเออโหอามาเบิ่งอันนี้นี่มันส MM ี <h <h ่คุณคุน uh> ี่คือที่ได้ดีเลย้ย thì có buồn ạ mà lợi cho việc lạc việc Chúng có họ có mà hòn, tiền Bên... à, sợp hạ à, đây phơm, phơm. à, đây hoặc phần hột hụt cả đây lại tớp เป็นอะไรไดรลีแม่แม่รับแม่นม่เบืองก้อนเบืองก้อนคือว่าเห็นเลือกแมนึงเออแมนึง ออโอ๊ยเอาอาจจะลงตัดท่าฮักว่าได้มิดเนอร์เอาจากที่มาับให้เบิ้งนี่นะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาฮ่อนงานเป็นที่ห้อยแล้วได้มิดเนอร์ดัดงด่งที่ปรารถนาไว้มันหากมีทั้มากกวมิดเนอร์เอ,อ๊ะแม่ ว่ามินคำมินน่อยมินน่อยเนี่ยหนึ่งเัยดูห่าฟุ่นาวขนาดเท่านี้แหละเออนี่สามจุดสามกล้านเปียนฝุ่น with mm -hmm. me